พี่น้องเอ้ย ฝนตกยามใดแม่ข่อยดีดเพราะปานอึ่งแม่ไข่เล่นน้ำ <laughs> อากาศเย็นชุ่มฉ่ำมีเหลือแล้วสินอนอยู่ซื่อๆได้ภารกิจในมื้อนี้ก็คือการ ซี พี อาร์ ต้นบักฮุง <laughs> พระพิรุณรังแกลูกรักของลาว สุกจนว่าหัวสักขม้ำนอนหายใจปลาอยู่นั่นล่ะจักสิตายแหล่บ่ตายแหล่ <laughs> แม่ยายเหมาแล้วก็สิเอามาชุบชีวิตใหม่ ลาวสิบ่ยอมให้มันจากไปก่อนเวลาอันควร กกบักฮุงต้นนี้มันบ่มีประโยชน์เด้จ้า แถมยังเกิดมาหะไส้ค่าอีกต่างหาก ตามหลักฮวงจุ้ยที่ซินแสซื่อดังหลายสำนักได้ลงมติไว้ ว่ามันเป็นโตกาลกินี นั่นบอกว่าท่านขาดคำมันก็ล่มตึงลงอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยเจ้าก็ปล่อยให้มันตุยหลดแน่แม่ยายเหมา เจ้าสิไปยื้อมันมาไว้เฮ็ดหยังก็ยังว่ามันเป็นมะละกอ มันละมันล่างเพิ่นบ่ให้ปลูกไก่เฮียนคันฟังความคนนี่บ่แม่นแม่ยายเหมาโตจริงเด้จ้า อันแม่ยายนี่แล้วเคยเป็นเจ้าของวัดไหลขิงฮือจังใดแล้วก็สมาขิงข่อยคักขิงข่อยแน่แท้คันต้นใดเพิ่นมากนี่แม่นบ่มีประโยชน์ก็สิเก็บไว้ เล่าบอกว่ามันเป็นความสุขทางใจของกู เดี๋ยวเถาะข่อยสิบอกพระพิรุณเตะการข้อมันอีกจักเทียอยู่ รอบนี้เอานักๆให้ขาดเคิงไปเลยเด้อพระพิรุณข่อยก็สมาศูนย์แม่ข่อยคักแท้ นอนแอละแน่อยู่ในคุนี่ก็คือพระแม่ยูคาลิปตัสประธานเหมาแล้วมีโครงการสิอัญเชิญลงหลุม อีถากตัวเล็กตัวน้อยปุกปิกกับพากันออกมาเล่นน้ำฝน แม่ยายเหมาแล้วเหลียโตนก็เลยโยนลงไปในหม้อแฟบ <laughs> บ่ต้องมาดามงดามาเด้อจ้าสาว ว่าแม่ยายเหมาเราทำทารุณกรรมสัตว์ เพราะว่ามันเป็นศัตรูโตฉกาจที่กัดกินกกใหม่ของลาวข่อยในฐานะลูกสาวยอดกตัญญูมีหรือสิพาดก็ต้องฝ่าวทำคะแนนเพื่อเอาใจแม่ เก็บอีถากด้วยความว่องไว ผู้ใดบอกว่าตุข่อยใจลาย อยากสิได้อีถากไปไว้ในความคุ้มครอง บอกมาเด้อเดี๋ยวข่อยสิเก็บใส่กระสอบไปว่างไว้ให้หน้าบ้าน ฝนตกอากาศดีไปแต่นอนคุ้มโปงคุยบาวดีคักพี่น้อง แต่ข่อยก็บ่สามารถเฮ็ดได้ดอกเพราะว่าแม่ข่อยแล้วคึก <laughs> เสียงรวยมีดแบบนี้ต้องมีการฟาดฟันกันขึ้นแน่นอน บัดนี้ล่ะไผสิเป็นผู้โชคดีไล่ต่อไป <laughs> เอาเด้อบัดนี้หนีท่านกันหนีหนีบ่ท่านกะตุย <laughs> ทายางนี่พ่อปานจอห์นวิก มาพร้อมอุปกรณ์สังหารแบบครบมือ <laughs> แล้วก็ตรงเขาลอกเป้าหมายด้วยท่าทางอันมุ่งมั่น <laughs> แล้วก็ฟันแบบบ่แค่ซื้อ แม่ตานี่ที่สิงสถิตกกกวยหอบส่งนี้แทบสิบ่ทัน <laughs> ฟันไปจมไปว่าเล่าบ่มีประโยชน์ ปลูกไว้ตั้งเป็นศาสตร์บ่เคยออกหน่วยให้กินจักบาทเลยพี่น้อง นี่ล่ะข่อยบอกแล้ว คนที่ไม่ใช่แค่ยืนเกาไข่ก็ผิด <laughs> เบิงทรงแล้วพระพิรุณบ่น่าสิมาเยือนโลกแค่องค์เดียวข่อยว่าน่าสิพาดาวมฤตยูมาพร้อม <laughs> เบิ่งเอาโลดแม่ข่อยฟันทุกอย่างที่ขวางหน้า พอปานว่าบ่ได้ปลูกมาเองกับมือ ตำนานปลูกด้วยมือลบด้วยมีดก็ยังคงอยู่ต่อไป ส่วนสาวใหญ่จิตใจดีผู้มีเมตตาแบบข่อย ก็ต้องฟ้าวมาเก็บบักหอยตามคำสั่งพระมารดา เวลาฝนตกมาหอยทากสิออกมาหลายอีหลีจ้า มันขวางหูขวางตาแล้วก็เฮ็ดให้ประธานเหมาบ่สำบายใจ อีนี่ล่ะคือต้นแบบของคำว่าหอยทากเป็นตะคริว กว่าสิกระดึบไปได้ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมง แต่ว่าเรื่องผสมพันธุ์นี่บ่ต้องห่วง ไวพอปาน ห้าจี ออกลูกแต่ละทีเป็นร้อย ข่อยนี่เก็บจนเมื่อยมือไปหมดละพี่น้อง บ่เก็บก็บ่ได้ ย้านแม่ยายเหมาลาวบ่โอนนาให้แหมสู ลูกสาวยอดกตัญญูแบบข่อยก็บ่เคยเกิดมาเป็นภาระไผ นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับกองมรดกเท่านั้น <laughs> ไปไปบาดนี้สิพาหอยทากไปปาร์ตี้โฟม ข่อยบอกแล้วว่าข่อยเป็นคนดีบ่เคยคิดร้ายกับไผ ขนาดกับศัตรูโตร้ายข่อยก็ยังมีจิตใจที่เมตตา พามาปาร์ตี้โฟมก่อนสิส่งลาวสู่ถังน้ำหมัก ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่ข่อยได้เฮ็ดในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้แม่ยายเหมาเชื่อฟัง แล้วก็โอนนาติดทางดำให้ข่อยแต่เพียงผู้เดียว <laughs>